หมายให้ทำหน้าที่วิจัยเชิงสำรวจ ภายใต้โครงการเยี่ยมเยียนผู้ปฏิบัติงาน รักษาความสงบในเหตุการณ์ไม่สงบทางการเมือง โครงการนี้ไม่เพียงเป็นการศึกษาเก็บรวบรวมข้อมูลภาวะสุขภาพจิต และผลกระทบทางด้านจิตใจเท่านั้น แต่ยังนำไปสู่การช่วยเหลือ ดูแลและฟื้นฟู ด้วยกระบวนการทางการแพทย์ที่เหมาะสมไปพร้อมกันอีกด้วย
งานวิจัยชิ้นนี้เราอยากจะเป็นงานวิจัยที่เข้าไปเยี่ยมเยียน ผู้ที่ปฏิบัติงานจริงๆ เพราะฉะนั้นการเยี่ยมเยียนนอกจากว่าเราจะเข้าไปเก็บข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะต้องให้การดูแลช่วยเหลือทางด้านสุขภาพจิตเขาด้วย ก็ต้องเตรียมคณะวิจัยที่มีองค์ความรู้ที่สามารถที่จะ ได้ข้อมูลแล้ว แล้วถ้าเจอที่เขามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตต้องให้การดูแลช่วยเหลือ หรือหรือใช้คำว่าให้การ counseling หรือให้การปรึกษาแนะนำได้
คณะผู้วิจัยทำการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่าง หน่วยงานของเจ้าหน้าที่ทหาร ที่ปฏิบัติงานในช่วงเหตุการณ์ระหว่างเดือนเมษายน ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งอยู่ในสังกัดของกองทัพเรือจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย แบ่งเป็นฐานทัพเรือกรุงเทพจำนวน หนึ่งร้อยห้า นาย และฐานทัพเรือสัตหีบอีกจำนวน หกสิบห้า นาย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารในสังกัดกองทัพบกอีกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก นายแบ่งเป็นกองพันทหารราบที่ สิบเอ็ด จำนวน หนึ่งร้อยหก นาย และกองพันปืนใหญ่รักษาพระองค์ที่หนึ่ง อีกจำนวน ห้าสิบ นาย
ในส่วนของการหาข้อมูลนะคะ จะต้องกลุ่มกลุ่มประชากรของเรานี่จะเป็น กลุ่มประชากรทุกคนเลยที่ ที่ปฏิบัติงานในช่วงนั้น จะไม่มีการสุ่มข้อมูล จะไม่มีการสุ่มตัวอย่าง เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวแทนที่แท้จริงของผู้ปฏิบัติงานในช่วงนั้น ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก คน
คณะผู้วิจัยได้ดำเนินการประเมินภาวะสุขภาพจิตของเจ้าหน้าที่ทหารที่ออกปฏิบัติหน้าที่ด้วยเครื่องมือหลายชั้น ทั้งการประเมินด้านภาวะสุขภาพจิต การคัดกรองผู้ประสบภัย ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ ไปจนกระทั่งการประเมินผลกระทบทางจิตใจหลังเหตุการณ์ภาวะวิกฤต
เครื่องมือเป็นเครื่องมือที่ได้รับการ ทดลองและนำไปใช้จนเป็นที่ยอมรับ ในส่วนของงานจิตเวชในงานสุขภาพจิตแล้วนะคะ เป็นเครื่องมือซึ่งประเมินความเครียด ซึ่งเป็นเครื่องมือของกรมสุขภาพจิต แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ประเมิน พี ที เอส ดี ผลกระทบจากการเจ็บปวด จากเหตุการณ์ทางการเมืองหรือความรุนแรงหรือวิกฤตต่างๆ ที่เรียกว่า Screening Test พี ที เอส ดี แล้วก็ อีกเครื่องมือหนึ่งคือ พี เอส สิบแปด เป็นเครื่องมือที่ใช้คัดกรองสุดท้าย เพื่อจะดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูหรือบำบัดทางด้านจิตใจ
ความพิเศษของเครื่องมือประเมินทางสุขภาพจิตที่นำมาใช้ ไม่เพียงทำให้คณะผู้วิจัยได้รับรู้ถึงสภาพปัญหาทางจิตใจของทหารเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการเยียวยาให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารผู้ได้รับผลกระทบไปพร้อมๆกันด้วย
นอกจากเราจะวัดเพื่อจะดูแลบำบัดเขาแล้วน่ะมันเป็นเครื่องมือที่ใส่ใจในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความห่วงใยเขาด้วย ก็เหมือนกับว่าเราใช้เครื่องมือนี้เข้าไปดูแลแล้วก็เยี่ยมเยียนแล้วก็ถ้าเห็นผลก็เยียวยาด้วย
ผลการศึกษาทำให้พบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในหลายด้าน ในด้านความรู้สึกต่อเหตุการณ์ความไม่สงบ ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ส่วนใหญ่มีความรู้สึกต่อเหตุการณ์ไม่สงบทางการเมือง ซึ่งรู้สึกตื่นเต้น โกรธ เศร้า เสียใจ และสงสาร รวมแล้วร้อยละ หกสิบหกจุดสองห้า ส่วนอีกร้อยละ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า รู้สึกนิ่งเฉย เพราะเป็นการปฏิบัติไปตามหน้าที่ ด้านจำนวนผลกระทบทางจิตใจ หลังเกิดเหตุการณ์วิกฤตพบว่า คณะผู้วิจัยพบว่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ส่วนใหญ่ มีสภาพจิตใจเป็นปกติถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดหก มีความทุกข์ทางใจเล็กน้อย ร้อยละ หนึ่งจุดสาม และมีความทุกข์ทางใจมาก ร้อยละ หนึ่งจุดห้า รวมทั้งมีความทุกข์ทางใจอย่างรุนแรง ร้อยละ ศูนย์จุดหก ในการศึกษานี้คณะผู้วิจัยสามารถคัดกรองจนพบว่ามีทหารที่ควรได้รับการให้คำปรึกษาที่เรียกว่า counseling จำนวน ยี่สิบหก นาย โดยวิเคราะห์ถึงลักษณะของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นต่อพวกเขาอย่างน่าสนใจ โดยแบ่งลักษณะของความเครียดจากสาเหตุที่พบคือ ปัญหาทางการเมือง เช่นความรู้สึกไม่ต้องการขัดแย้งกับประชาชน การไม่ต้องการใช้กำลัง ความรู้สึกไม่เป็นธรรมจากเหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตหรือเกรงกลัวความรุนแรงในกลุ่มผู้ชุมนุม เป็นประเด็นที่พบมากที่สุดในกลุ่มนี้จำนวน สิบ นาย รองลงมาเป็นปัญหาในการทำงาน เช่นการที่ต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลา ความกลัวที่จะต้องถูกส่งลงไปปฏิบัติหน้าที่ในภาคใต้ ปัญหาการจัดเวรยาม รวมถึงความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชา ซึ่งมีทหารที่มีปัญหาในลักษณะนี้จำนวน เก้า นาย นอกจากนี้ยังมีปัญหาส่วนตัวเช่นปัญหาหนี้สิน สุขภาพ หรืออุบัติเหตุจำนวน สาม นาย ปัญหาครอบครัว เช่นการห่างไกลจากครอบครัว การเป็นห่วงและไม่มีเวลาดูแลครอบครัวจำนวน สาม นาย และปัญหาสัมพันธภาพ เช่นการไม่พูดคุยกับคนรอบข้างอีกหนึ่งนาย นับว่าโชคดีที่เมื่อคณะผู้วิจัยทำการวัดระดับความเครียดของทหารทั้ง ยี่สิบหก นายแล้วพบว่าส่วนใหญ่มีระดับความเครียดอยู่ในเกณฑ์ปกติจำนวน ยี่สิบสาม นาย มีเพียง สาม นายเท่านั้นที่มีความเครียดสูงกว่าปกติเพียงเล็กน้อย
ถ้ารุนแรงขนาดที่ว่าไม่สามารถปฏิบัติงานต่อได้นั่นคือเราถือว่ารุนแรงไม่สามารถฟังก์ชันไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อในสังคมได้ หรือนอนไม่หลับเลยหรือหรือหรือเครียดต้องต้องต้องทานยาแล้วอย่างเงี้ยไม่งั้นก็หลับไม่ได้หรือว่าไม่พูดกับใครอีกไม่ได้เลยพูดแล้วมีเรื่องตลอดมีทะเลาะกันตลอดอย่างเงี้ยเราถือว่าเป็นรุนแรงละคำว่ารุนแรงก็คือ มีผลทำร้ายต่อทำร้ายตัวเองหรือไม่ก็ทำร้ายคนอื่นนั่นคือความรุนแรงแต่ว่าในส่วนของทหารทั้ง ยี่สิบหก ท่านที่ดูแลเนี่ยยังไม่ถึงขั้นความรุนแรงขนาดนั้นค่ะ
การทำงานของคอปในด้านการเยียวยาเป็นการทำงานที่อยู่เหนือคำว่าฝักฝ่าย มีเป้าหมายเพื่อช่วยให้ผู้ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนได้รับการดูแลทั้งด้านร่างกายและจิตใจอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน
จริงๆผู้ปฏิบัติงานจริงๆเขาก็ทำไปตามหน้าที่ ค่ะแล้วก็ ผลกระทบที่เกิดเนี่ยไม่ว่าคนที่จะอยู่ใน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในช่วงเหตุการณ์เนี่ย ทุกทุกกลุ่มทุกกลุ่มคนนะคะได้รับผลกระทบหมดเลยแล้วควรจะได้รับการดูแลทางด้าน สุขภาพจิตที่ดีทางทางด้านจิตใจ เพื่อจะได้เกิดความรู้สึกที่ดีๆได้ปรับเปลี่ยนมุมมองความรู้สึกที่โกรธแค้นหรือความรู้สึกที่แตกต่าง
อย่างไรก็ตาม การศึกษาของคณะวิจัยยังเป็นเพียงการศึกษาเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐในบางกลุ่ม หากแต่ยังต้องมีการขยายการศึกษาให้ครอบคลุมไปสู่กลุ่มต่างๆที่ปฏิบัติงานในช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบให้มากขึ้น รวมทั้งยังต้องมีการประเมินสุขภาพจิตที่ต่อเนื่องอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อช่วยกันฟื้นฟูสภาพจิตใจและลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา แม้จะเป็นโครงการวิจัยที่ดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพียงกลุ่มเล็กๆแต่ก็สามารถสะท้อนปัญหาภาพใหญ่ที่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องคงจะต้องนำกลับไปขบคิดเพื่อหาหนทางในการเยียวยาและฟื้นฟูให้ครอบคลุมอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ไม่เพียงเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้นครับแต่จิตแพทย์ของกรมสุขภาพจิตหนึ่งในคณะอนุกรรมการชุดนี้ยังได้ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกับกรณีศึกษาผู้ที่ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจจากเหตุการณ์การชุมนุมทั้งทางตรงและทางอ้อมอะไรที่เป็นข้อค้นพบที่น่าสนใจเราไปติดตามกันต่อเลยครับ